อ๋อ สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวรองคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งการลงปลาจับปลาทางบ้านนาชุมแสงนะครับเนาะ หนองปลาผานะครับ มื้อนี้หนองนี่เนื้อที่ 35 ไร่พ่อพี่น้องครับ ความลึกก็จะประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ ประมาณ 2 เมตร 6 2 เมตร 8 แล้วเพิ่นว่า
คณะกรรมการ คันมันน้อยหลายก็
มื้อนี้ค่าบัตรค่าตั๋วเพิ่นเริ่มแต่ 100 บาทครับ สะดุ้งฝั่งนะครับ แหฝั่ง 100 บาท
532 นี่ละ
แล้วก็สะดุ้งตั่งเรือแพนี่ก็ 200 บาทนะครับเนาะ
เซียนฟุกหมวด
ก็สิเป็นพวก
หัวเรือ
กระเดื่องพวกนี้ก็
จัดหนองเด้อพี่น้องเด้อ
เดื่องตั่งก็ 300 พวกอิหยังสะดุ้งใหญ่ก็ 400 นะครับเนาะ วันนี้วันที่ 11 เมษายนนะครับ วันที่ 11 เมษายน 2567 ครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าจะเป็นในปลาเนาะ คนก็บ่เต็มเลยหรอกครับ
การใส่น้ำอยู่ใส่บัตร
แล้วเราก็นั่งรอเวลาอยู่ เพิ่นว่าปลาใหญ่บ่ให้มาว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นบ่เอาว่าซั่นว่า เอารอลุ้นครับเนาะ
มาใส่โลด พี่น้องเฮามาฮอดมาถึง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ 10 นาที
ถ้าฟังจากหกเนี่ยครับ
จังสิได้เปิดทำการลงปลา
มีหม่องลอดไม้ครับ ไปย่างเบิ่งก่อน
เอานะ หมู่เดียวกัน
ฟังอยากหก <laughs> เบิ่ง
<laughs>
หนองใหญ่เด้ หนองอัน <laughs> มันมาเบิ่งปลาใหญ่
หนองใหญ่ ปลาก็ใหญ่
ครับ ฟังนี่เพิ่นมาแต่อากาศมวยพ่อน้อง มานอนคืนเด้ นี่ครับ
20 บาทได้ปะ
ไปสู่หนองน่ะ หมู่กันเซียนหาปลาเพิ่นเนาะ
มาแต่อากาศ
หาปลาเป็นอาชีพ
มีปลากระโห้ใหญ่ให้พี่น้องลุ้น ปลาตองกาย ปลา
รถแบตหมดที่มาฮอดนี่โทรเอิ้นผัวมา
หลายคนนะครับ มานำกันนี่ว่า
เอานุ่มๆ จักหน่อย โอ้ น้ำ เขาสิเทลงหม่องเก่าเขาว่า เอาจังใดจังเกิดหาคุณสร้างเรา เอาไปกินไปเรื่องพยาศาสตร์น่าจะเป็นผู้รักคนสร้างเลย
นี่ครับ อันนี้ก็ลงทุนหน่อยได้กำไรหลายนี่ นี่ก็ได้ ลงทุนแค่ 100 เดียวได้กำไร 6 ล้าน
<laughs>
ได้ซื้อ
เอาบัตรมา
ฝากไม้เลย
บึงกาฬพอดีนี่ มาเอา มาเอา เอาไปเป็นลูกไผ่แม่มดโตได้ล่ะนี่ ขึ้นได้กูก็เว้าโลดล่ะอีห่ำมึง
จับปุ๊บมีโอกาสเป็นเศรษฐีโลด
เป็นจังได๋ล่ะมันยังหีกระเทย
ตึกปลาอยู่บ้านนี่มันได้เป็นเศรษฐี
จะเป็นเศรษฐี ฉันละสิ ฉันละสิ
มันแน่นอนครับ
มันเป็นสินค้าโอท็อปของแต่ละตำบล เฮาต้องอุดหนุน
แม่น แม่น
หนึ่ง สอง
กำลังเริ่มแล้วครับ เอามาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง 3 โมงครึ่งพอดีครับ
ครับเด้อ เอา สาธุ ปู่รักษาหนองที่ศักดิ์สิทธิ์ ปล่อยปลาให้ลูกให้หลานได้อยากไปกินเด้อ ตลอดปู่รักษาบ้านนาชุมแสง ปลาน้อยปลาใหญ่ ก็ปล่อยให้ลูกให้หลานได้อยากไปกิน ที่ซ่อนอยู่ก็ปล่อยออกมาเด้อพี่น้องเด้อ เอา อย่าลืมนะพี่น้อง
เดี๋ยว มันบ่ทันได้ตื่น <laughs> มันบ่ทันได้ตื่น มันนอนอยู่ น้ำหลายครับพี่น้อง น้ำเลิกโพด กระโห้ครับหนึ่ง สะดุ้งใหญ่ ถ่ายบ่ทันดอก มีรุ่นตัวเดียวครับ สิแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ <laughs> แล่นไปหาผู้ใด มิดจีรี ปลาในใหญ่ครับ สะดุ้งใหญ่ครับพี่น้อง ปลาในทองครับ ปลาในทองใหญ่ ปลาเข้าสะดุ้งใหญ่ครับ คือฮ้องแต่ทางพุ้นล่ะบัดนี้ ทางพี้ <laughs> เลยฮ้อง <laughs> ปลามันหนาว มันออกไปทางแดดบ่ <laughs> ทางนี้ฮ่ม โอ้ มาครับ แหเพิ่นติดปลาบึกครับผมเนาะ ติดปลาบึกกำลังดึงอยู่ ออกแล้วบ่ เออ โอ้ นั่น ส่งดึงๆ อยู่ ส่งดึงแหอยู่ มาลุ้นปลาบึกผมเนาะ ปลาบึกอยู่ในแหเพิ่นนี่เนาะ กำลังดึงอยู่ เอานี่ก็ได้กันครับนี่ สะดุ้งมาแล้วครับพี่น้อง นั่น ปลานวลจันทร์ นวลจันทร์ปลาจีน ครับ ปลานวลจันทร์ครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ฝั่งนี้มาแล้วพี่น้อง อย่าติง อย่าติงนี่ ดึงคนน้องหนึ่ง
เอาเข้าไปลึกๆ นั่นล่ะ มันเข่งโพด มันก็บ่เข้าแล้ว เอากระต้องลงไปหากระดุ้งน่ะ มันลึกนั่นล่ะ
เอาเรียบร้อยครับ อัน 100 โลบ่แม่นตัวนี้นะครับ มันตัวผมถ่ายเนี่ย ปลาบึกเด้อครับนะ คุณปลาบึกเพิ่นกำลังเอาขึ้นอยู่ พุ่นเอาขึ้นแล้วพี่น้องครับ ต้องแพพุ่น ครับ เอาขึ้นแล้วครับ พุ่นน่ะ อ๋อ ปลาบึกใหญ่ครับ โอ้ บึกใหญ่เลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่ง เอาขึ้นแพแล้วครับเนี่ย อ๋อ ว่ามันดึงคนเลยไหม อ๋อ ตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง อ๋อ เต็มแพเลย โอ้ ตัวที่มันมาบุยบุยอยู่นี่เนาะ
พอดีว่า
โอ้ย โอ้ เดี๋ยวค่อยไปสรุปไปเบิ่งทีหลังพ่อน้อง มันค่อยเห็นไกลโพด ปลากระโดดสูงแท้ สูด สูดก็มันสูดน้อยตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ โดดออกครับ มาสองตัว โดดออกสองตัวเลย ขนาดสะดุ้งใหญ่ยังโดดออกเลย
ที่ปรึกษาคือพญาช้าง สำหรับการลงจับปลามื้อนี้ ก็สิเห็นปลาบึกใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง อย่างน้อยบ่ได้ 100 กิโลอยู่บ่ เอา 100 กิโลได้บ่เนื้อ 100 กิโลอาจสิได้อยู่พี่น้อง เอาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากเห็น
นะครับ พ่อแม่บัตรคือหลายแท้อยู่ ไอ้หมวกแหม <laughs> สะสมไว้บ่
สะสมไว้นี่เหลือหัวแล้ว
<laughs> สะสมไว้ดูเบิ่งปีหนึ่งปีหนึ่งมันอยู่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เออ เออ ครับ เรื่องปลาเฮาบ่เห็นก็เบิ่งบรรยากาศโลดครับ นี่ครับ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงเพิ่น ยกดูได้ดูแต่เพิ่นว่า เอ้า <laughs> ยกดู ทางพี่ยกดูได้ออกกำลังกายดู บ่กล้ามาฟังนี่ว่าปลานี่ แต่ช่วงอยู่กลางก็ยังบ่ค่อยได้เนาะ หมู่อยู่กลางๆก็ยังบ่ได้ มันยกขึ้นช่วงหนักๆนี่แม่นโลด มันเมื่อย มีแคกมีเนียเว้ย เปลี่ยนทางครับ เปลี่ยนทาง ทางไหน
เอาพี่น้อง เอาปลาบึกแล้วพี่น้อง ซอยกันเด้อ อย่าเดี๋ยวเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง ซอยกัน ซอยกันเด้อนะ โอ้ย ยังบ่เนาะพ่อเอ้ย เอาสะดุ้งมันๆ เด้อ เอาซอยเพิ่นแน่พี่น้อง ทั้งเพิ่นสิให้บี้เลี้ยงอยู่ดอก คันซอยกัน เพิ่นบ่แลกน้ำใจดอก สิให้บี้เลี้ยงหมู่เจ้าอยู่ ไปซอยกันครับ เบิ่งแยงกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยกันถิ่ม เบิ่งแยงกัน เอายกเบิ่งพอยังบ่ ยังบ่
นิลครับ ตัวนี้ปลานิลบ่เนาะ
ยังบ่ ขาดแล้วบ่
ปลาบึกครับพี่น้อง ปลาบึกฟังหมดเนาะ ยังหมูนี่มันหลุดหรือบ่ มันหลุดหรือบ่ครับ
มันลอดห่วงไปแล้วพี่น้อง
ยกดูๆ ครับ มันว่ายกหนูเมียดู <laughs> คือมีแต่ทางอื่นฮ้องอะ ทางพี้ก็บ่มาเทื่อ ผมก็ฟังทิศตะวันออก ผมอยู่ในห้อง
ถืกกระถืกก็บ่ได้เฮเลยว่ะ ถืกก็ไทยเดียวกัน ฮ้องชวนกันนี่
ปลาบึกครับ ปลาบึก
มันก็จะสวัสดีเนาะ ปลาตัวนี้
เสียนกาเดี๋ยวมาจะทาง มาจะทาง
ก็บ่มีตัวปลา 8 ปีขึ้นมาเบิ่งให้ก็เจ้าเลยเนาะ <laughs> ทางนี้ก็ได้
<laughs>
เออ
เอ้า คือว่าคือกันกับพญาสร้างคนนี้เนี่ยเถอะเนาะบัด ผู้เราก็บ่มีเมียคือกันเด้อ โอ้ย สดๆ คอดังเป่งๆ อยู่เนาะ บ่ได้ปิ้งเด้ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ไปซอยพ่อใหญ่สร้าง แม่ใหญ่ปุกกี้ สร้างเพชรพรเจริญ
มันจะเอิ้นไปซอยบ่
ทีมงานไปจัดอยู่บ้านทงใหญ่ ตำบลบ้านฝาง มื้อแลง มื้อแลงผัวขาอ่อนสอง
ยอมแล้วครับ ยอมแล้ว
สองตัวกะบ่เรียกขาวอันสองเทียแล้วบ่เรียก สะดุ้งตั้งโต๊ะ
ได้เลยครับเจ้านี้ครับ
ราคาเดียวกันคือ 200 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
นวลจันทร์นะครับ
สะดุ้งตั้งโต๊ะแหแพ สามอย่างนี่ราคาเดียวกัน 200 บาท สะดุ้งกระเดื่องตั้ง 400 บาท สะดุ้งกระเดื่องแพ 500 บาทพี่น้อง เอาเรียนเชิญได้ บ้านหนองเรือเพียปู เอา พอแล้วพี่น้อง
เซียนตุ้มได้ปลากันมากครับมัน
เมษายนเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนพกกับหมวดตั้ม
นี่ข้างหลังเจ้าเลย
บ้านโนนสัง ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุม
ขยันยกขยันใหญ่ เด่น
ราคาลงจับปลา 42 ไปรุ่นปลาตองข้าว ปลาข้าวปลาตอง ปลาข้าวปลาตองนะพี่น้องนะ ปลาข้าวปลาตอง ปลาเลี้ยงกับคนโตใหญ่อยู่พี่น้อง เรียกเชิญได้ สะดุ้งตั้งโต๊ะ 400 บาท แหแพ 400 บาท สะดุ้งฟังแหฟัง 200 บาทครับพี่น้อง บ้านโนนสัง ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุม
เซียนตุ้มปลานวลจันทร์นะครับ สี่ห้าโตแล้ว
น้องก้อนก็พอได้อยากได้กินอยู่ แต่ปลาขาวกุ่มตัวใหญ่เด้ ปลาขาวกุ่มติด 4 เส้น 5 เส้นพี่น้อง ปลาขาวกุ่ม
มันนี่แหแพแหนั่นล่ะ มันสิได้ครับ
ปลาขาวกุ่ม มันบ่แม่นปลา
แหแพแหเรือเพิ่นอยู่กลางๆ มันสิได้ปลา
เอาไปกันพี่น้อง
ฟังเลยปลาบ่มาแล้ว
จัดอยู่บ้านโนนสัง ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย มาเซียนเนิร์ดอยู่บ้านดอนยานาง ตำบลนาคา อำเภอเมืองอุดร สะดุ้งฟังแหฟัง 40 บาทเด้อ สะดุ้งตั้งโต๊ะแหแพ 140 บาท มันก็ลงสี่คือกันจะหากินหัวสู ลงสี่ก็ดีคือเก่าล่ะ เอา อร่อยสี่
แล้วปลาบึกใหญ่ขึ้นตัวหนึ่งแล้ว เห็นในเรือเพิ่น เอ๊ะ ตัวที่สองครับพี่น้อง ปลาบึกใหญ่ครับพี่น้อง มาเบิ่งปลาใหญ่ครับพี่น้อง ปลาบึกเขาเจ้าขึ้นมา
แต่ว่าแหเขาเจ้าราคาเป็นหมื่นหมดเด้ จังเสีย คือให้แฮงของผู้สาวนี่ก็ได้
ครับผม นี่ครับ ทีมงานมืออาชีพ
บ่ต้องเอาค่าดองดอก กันไปนำกันโลดเฮา
ลงปลาอยู่หนองบ้านนาชุมแสง บ้านนาชุมแสงนะครับ
ของทางประเทศนอกให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ผู้ทำงานอยู่ประเทศนอก
ครับเบิ่งเต็มครับ
นี่ปุกกี้หีจีได้ที่หีเหลือนแล้วว่ะ ขอซื้อตัวละ1,500ตัวหนึ่ง สิ้นได้หลายก็งัวพูด 2,000 เนาะ อยู่บ้านน้องเมก
มันก็หงายท้องแล้วมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นบำบัดกันก็ได้
โอ้ยมันก็บ่เหลือแต่จักหนองละปลา มันก็เข้าไปเนาะคัน ยามฝนมันกระโดดไปเนาะ
ปลาโด เออว่าแล้ว
ปลา
ครับ
ปลามันกินปลาอยู่แล้วปลา
อืม
เอาคันพี่น้องเฮาจุกบ่ได้ให้ผู้ใหญ่บ้านเอาด่างมาใส่ประโดออกเด้อ เอาปลามาปล่อยหลายปานใดก็บ่เหลือเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ ให้เอาด่างมาใส่เอาปลาโดออก
ว่าคือบ่ได้เหรอบ่มีคนได้ปลาโดปานใดเด้อยู่นี่
คันนี้ปลาโดจะได้หนองคือมันกินเบิดพี่น้อง
ครับ
รุ่นโปรตีนนี่ถูกหลายอยู่ ให้เจ้าได้อยู่ข้างฟังนี่อยู่ปลาโด
เออ โอ้
พระเยซูว่า8 โมงเดี๋ยว จับกัน เอาเอาท้ายเนี่ยอาจารย์เนาะ
ขาดออก
งูแต่ฟังบ่ค่อยได้นะ
เอาไปปล่อยเสีย
เจ้าขึ้นน้องเนอะ
ปลาอีสกเด้อพี่น้องเด้อไปเสือเด้อ
ปลายี่สก
ปลายี่สกประมาณ
ซื้อแน่ซื้อแน่ขายอยู่
เราขึ้นมาขาย
ประมาณ3 กิโลกว่า
5 ตัว
ซื้อปลา
3 โลครับตัวนี้ครับ
200
ปลาสด3 โล
ค่าบัตรแน่
ค่าบัตรค่ารถหมดละ
เอาเท่านี้ก็เท่านี้แหละแม่ซื้อง่ายก็ขายง่ายเท่านั้นแหละ
ไปดึงเชือกมาไหวเพิ่น
ซุมนี้ก็โลดคือกัน
แม่นแม่
เดี๋ยวเด้อ น้องมึงเอาผมมาเด้อ เออ ไม่ได้รักยกมือซื้อ
ไม่รักดอกเอาให้เห็นอยู่
ที่นั่งคน ที่สิบจีเด้อ เซียนหญิงอุดรเป็นผู้จัด บ้านเซ่
มี
ตำบลหนองคำขวางอำเภอเมืองอุดร สะดุ้งฟังแหฟัง300 บาท สะดุ้ง
5 โล
400 บาทกับแหแพ400 บาท
เป็น5 โลกับปลานวลจันทร์ก็นะ ปลากระโหตัวนึง3 โล
โอ้ที่เราเจ็บปลาใหญ่อยู่
เขาลงแต่ก่อน ว่าจะเอา
ไปเบิ่งแล้วมันก็ปลาหลายแม่นบ่
ลูกหลานทางบริการเพิ่นเด้อ วันที่ 21 เมษายน คือบ้านหนองเรือเพียภูปลา 2 ปี ลงตลอดมากับบ่สร้างความผิดหวังจักเทื่อ สำหรับหนองเรือเพียภูหนองจังหน่อย 60 ไร่ อันน้ำตื้นอยู่ทางด้านทิศเหนือเด้อ น้ำ 4 ศอก หันหนองเรือเพียภู
เบิ่งปลา ได้บ่ล่ะแม่
ได้อยู่ลูก ไปส่ำนี้ก็เอาตัวนี้มา ได้ปลาตะเพียนสองสามตัว
โอ้ ได้ปลาตะเพียน โอ้ ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลยเนาะ
เออ ดีกว่านอนเล่นอยู่เฮือนดอก
มาเลยอาบน้ำ เอ้า 50 บาทมาใส่นี่บัตรนี่
เอาใช่ล่ะ
บัตรอยู่ในหัวนี่
หลาย
หลายหม่อง สะสมไว้บ่
หน่อยตัวนี้
เออ
แต่ว่าจักบาทแล้ว
สะสมไว้มันปีหนึ่งเหมือนหลายปานใด
หลายอยู่นี่เนาะ เออ หวานอยู่เด้ หน่อยเนาะ หมดหลายอยู่
ครับ
พันสองพัน
เออ
ที่ 21 นี่ก็สิไปอีก
เออ
ไปคือเก่า
ไปไสวันที่ 21
ไปบ้านนาทราย บ้านน้ำร้อนนาทราย
อยู่ไสมัน
ทางออกไปหนองหานนี่แหม เส้นลัดนี่แหม ทางบ้านสะแบง
โอ้ ทางบ้านสะแบง
แม่น
วันที่ 21 เด้
วันที่ 21 มันเป็นหนองธรรมชาติเพิ่น
ลำห้วยบ่
มันเป็นหนองบ้านนี่ละ แต่ว่ามันมีปลาธรรมชาติหลาย หนองบ้านเขาเจ้า
เดี๋ยว เอาพวกปลาเพิ่นครับ
หัวลูกมันสิปานบ่ได้
ปลาโดใหญ่ตัวหนึ่งบ่เนาะ
อ๋อ เป็นหยังจ้ะ
อันเมียผู้น้อยผิดกรรม
ปลานี่เพิ่นได้หลายอยู่ครับ ปลานวลจันทร์เนาะ
เมียผู้น้อยนี่ผู้หลา
อันนี้สิแม่นปลา
บ่เชื่อหรอก บ่เชื่อหรอก
แหปลาแพเพิ่นนะครับเนาะ
พ่อจ๋า
โลหนึ่งพอดีเลยตัวนี้ ปลานี่
หมดแล้วซื้อมาแล้ว
ปลาโดนี่ แม่มันกำลังทยอยปลาขึ้นมาครับพ่อนะ เริ่มเก็บกันแล้วเนาะ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ ตัวบักโหนี่ อ๋อ ครับผม
ครับ ตลาดปากตองก็ได้ครับ เส้นต้นหมานบ่ เส้นต้น พี่หมานบ่ล่ะ
นี่เป็นหมานนะครับเนาะ เอาไปขึ้นไปขายเราพี่น้อง กำลังทยอยขึ้นครับพี่น้องครับ
จักกิโลนี่ปลา
หมานบ่พ่อ
หมาน ได้ทุนนั่นติ
เออ ได้ทุนขึ้นนะครับ
โลบ่ คือ 4 โล
เอา คือหว่านออกคักแน่
ปลาอีสวบนวลจันทร์เพิ่นขายกิโลละ 60 บาท ผู้ใดอยู่ทางน้ำประปาไปซื้อเอาเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งปลาเพิ่นน่ะเห็นบ่ โอ้ นี่พอได้อยู่ครับ ได้อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งทางพุ่นก็จะบ่ค่อยได้ ครับ มีฝั่งทางนี้ละได้
มาถืกหมู่หนึ่ง
เขาเป็นหมู่เนาะ
ปากันไป
ครับ เอาพ่อพี่น้องครับ ทีนี้คนก็เริ่มขึ้นกันแล้วเนาะครับ หลังจากที่ลงไปประมาณครึ่ง 4 โมงครึ่ง 2 ชั่วโมงกว่าครับ หลังจากลงไป 2 ชั่วโมงกว่า คนก็เริ่มทยอยขึ้นหมดแล้ว ทยอยขึ้นหลายแล้ว มันทยอยขึ้นหมด ปลาก็ส่วนมากนะครับ มันก็บ่ค่อยได้เนาะครับเนาะ ปลาบ่ค่อยหนา เพราะว่ามีปลาที่เพิ่นโซ่อยู่นี่ ปลาบึกใหญ่พ่อน้อง ได้ปลาบึกใหญ่ไปสองตัวเนาะ กับพวกได้ปลานวลจันทร์ปลาหยังแล้ว ส่วนมากจะเป็นแหแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นแหอะไรพ่อน้องครับ เอาครับ ครับ พอได้ครับ สำหรับคนได้นะครับเนาะ ผู้บ่ได้ก็สิว่าบ่ได้หั่นล่ะ น้ำมันอาจสิหลายนะครับ น้ำมันอาจสิหลายครับ ปลาก็เลยอยากเอายากเนี่ย เอาคลิปนี้มื้อนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ ลุ้นปลา
ปลาไหนก็เอาได้ ปลาที่แห
นี่ปลา
เบิ่งดูล่ะมันตึงใด
นึกว่ามันปลาค่อติดสะดุ้ง
ตัวหนึ่ง
โอ้ย นี่บ่ครับ ส่ำนี้บ่ นอกนี่ละอันใดนะครับ อันนี้สามตัว โอ้ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ครับ โอ้โห ตัวหนึ่ง อุ๊ย ค่อยเห็นในกับปลานี่เด้ ปลานวลจันทร์
เหลือ 2 เมตร กี่เมตร สามตัวพุ่น
เสียงเดียวกัน 3 โล
ครับ
3 โล
เบิ่งรถเด้อแม่เด้อ
3 6 18 เบิ่งตลอด เบิ่งดีหลาย
ครับ ขอบคุณหลายๆ สิหาช็อต มื้อนี้ว่าสิได้ช็อตเด็ดๆ มาให้เบิ่งอยู่ครับ บ่ได้ มื้อนี้ซ้ำมากินข้าวซื่อ
ที่ว่านำลุงโบนะ
ครับ ครับ ครับ
สามตัว
ได้ปลามาไหม เอ้า โอ้ ปลามาจากหนองอื่นครับนี่ เอ้า โอ้ ดีจังเนาะ ปลามาขายพร้อม
มันบ่มีดอกซ้ำเนี่ย แต่ข่อยยังบ่ได้
เออ เนี่ย เดี๋ยวเรามีปลาแล้ว
บ่ได้จักโต ปลาใหญ่
มีปลาใหญ่กินเบิดนั่นล่ะ ปลาใหญ่ได้ขึ้นมาจักโต
มีอยู่ มีบ่หลายตัว ปลามีแต่ปลาใหญ่ครับ ขอบคุณครับ